เบอร์น้ำบนหัวพี่
วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะ จะให้พี่ฤทธิ์มา จับเคราเพื่อที่จะเตรียมเคลื่อนย้ายแจ็คพอต เดือนเต็มแล้วก็สโนไวท์ไปที่คอกนะคะ โอ้โห รดน้ำมนต์นะคะ
ใหม่จะหมายอยู่ดีทำไมเครื่องมันนี้
ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งนะ ต้องเอากล้องพี่โอ
จะเบิร์ครับครับพี่สาวด้วย เป็นสักขีพยาน
โอ้โหนี่ใหญ่แน่นะครับ
เผื่อเป็นรูปประวัติศาสตร์
ใหญ่กับนักมวยดังๆเลยป่ะเนี่ย เอาเลยเชิญเลยครับท่านครับเชิญเลยครับเอาเลยเลย
พรมาให้น้อง
น้องไอ้นี้ถ่ายวิดีโอก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาเป็น
ตัวนี้ใหญ่แน่ครับตัวนี้แน่นอนครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เบิร์ดบอกได้เลยว่าใหญ่จริง
ก่อนนะคะมา เตรียมตัวที่จะเคลื่อนย้ายไปไว้ที่สุรินทร์นะคะ จะอยู่ด้วยกัน นี่ก็ให้
ใหญ่จริงเลย
พี่สาวพรมน้ำมนต์ให้
ใหญ่มาก
เดือนเต็มนะคะเดี๋ยวเดือนเต็มย้ายออกจากที่นี่ไปสุรินทร์ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสาวฝรั่งแล้วนะคะเป็นสาวชาลอตนะคะ อันนี้เป็นน้ำมนต์ที่มาจากวัดบูรเป็นวัดหลวงจังหวัดสุรินทร์นะคะ เอามาพรมรับขวัญ
เอาไว้
เตรียมเข้าคอกนะคะ
อืม
สโนไวท์
เนี่ยน้องไข่ลงให้เลยนะเนี่ยมา
ไปอยู่ดีมีสุขค้ำคูณ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พี่สาว นะให้พี่สาว นะอย่าเพิ่งกินหนู
อันนี้พี่สาวของพวงมาลัยนะคะ นะ อวยพรลูกสาวหน่อยสิคะ อวยพรลูกสาวหน่อยสิคะ อะไรนะ
ดีคำคุณ ครับ นะลูกนะ ทำคุณก็นะลูกอยู่สุขสบายแล้วลูก
สบายแล้วลูก <laughs> แต่คืนนี้เดินทางไกลหน่อย สาวสโนไวท์ยังไม่หย่านมดีนะคะยังร้องหาแม่อยู่โจ
ป่าเลยครับ
อีกขวดนึงก็เป็นน้ำมนต์
พร
ฮะ
สูงอย่างนี้เนี่ยหน้าตาก็อย่างนี้ตรงนี้ครับ
ตรงเขาเดี๋ยวนี้ฮิตกันเนาะเลียนแบบกันหมดเลย
ใช่ครับแบบนี้ ใช่ครับ
พี่ฤทธิ์พูดถึงแจ็คพอตให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าลักษณะมันเป็นยังไงคะถ้าเทียบกับพ่อโชค
ผมว่าลักษณะ มันจะสูงกว่าพ่อนะพี่ ตอน
อืม
เล็กๆมันก็ดู
ตอนโชคเล็กๆนี่เป็นยังไงอะคะ
มันไม่ถึงนี่อ่ะโชคอะเขาก็ไม่ถึง
ขาก็ไม่ถึง
ขาก็ไม่ถึงแต่นี่มันโย่งอะ เขาโต
อืม แล้วช่วงจังหวะที่โชคมันโตนี่อายุสักประมาณกี่ปีได้คะ
มันประมาณสักเกือบ2 ขวบอะพี่2 ขวบแล้วเนี่ย
2 ขวบเราถึงจะเห็นขนาดมันชัดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ตอนแรกอะตอนนั้นนะที่เขามันนั่นผมจะขายแค่30,000เอง
ค่ะ ไอ้โชคใช่ไหม
ไอ้โชคอะขายให้จะเขาไม่เอาเขาบอกโอ้ยมันจะโตหรือควายยังไง
เขาไม่เอา อ่า
มันเทียบกับตัวนี้ไม่ได้เลยนะ ตอนนั้นนะ
อืมเล็กกว่าแจ็คพอตอีกเหรอคะ
นะ เล็กกว่า
ตอนอายุเท่ากันเนี่ยนะคะ
ครับ เขาก็เล็กกว่านี้ แต่ว่าเวลาอายุได้อะเขามาเลยตัวมา
ได้อายุมันอะนะ
ครับ
ค่ะ <laughs> ไม่เห็นหน้าพี่ฤทธิ์เลย
สวย อ๋อ
มันมืดค่ะมันย้อนแสง
อ๋อ อ่าครับครับ
อ๋อค่ะเออ <laughs> โอ้พี่ฤทธิ์ออกช่องทีวีบ่อยรู้แล้วยืนตรงไหนหน้าถึงจะสว่างใช่ไหมคะ <laughs>
อืม ครับ <laughs>
ปีเนาะจ่าเบิร์ต
ตอนนี้มันยังโคลงๆอยู่นะพี่เนาะแจ็คพอต
ครับโค้งๆครับ แต่ไม่ต้องกลัวละความสูงอะ
ดีมากตอนนี้จะเปลี่ยนรูปร่าง
ค่ะ
แปลงร่างเริ่มแปลงร่างนะ
ได้
มา
สุดหล่อเลยตัวเนี้ย
สุดหล่อเลยเนาะ
ครับ
จ้ะ ขอบคุณพี่ฤทธิ์มากนะคะที่อุตส่าห์มาอะไรเขาเรียกจับเคราเนาะจับเคราลดน้ำมนต์ให้แจ็คพอตเพื่อที่จะเดินทางไปอยู่ที่คอกควายที่สุรินทร์นะคะ
อ่า สวยเดี๋ยวไปดูต่อไปอะหัวจะโหนกพูนเลยเนี่ย ตัวเนี้ย
หัวแจ็คพอตเนี่ยนะคะ
ครับ
หมายถึงว่าตรงไอ้
กระบาลเนี่ยจะพูนเลย
กระบะ อืม
มันค่อยๆนั่นขึ้นมาไม่สวย
สวยนะคะ
สวยเขาก็สวยพี่
ค่ะ เดี๋ยวพี่ฤทธิ์ไปเยี่ยมที่สุรินทร์ด้วยนะคะ
ครับ
โอ้ยจะยินดีมากเลยถ้าพี่ฤทธิ์ไปหาเนี่ย
<laughs> บายบายพี่
อ่า เอาโชคไปอยู่ที่นู่นด้วยก็ได้นะคะ
ครับ
<laughs>
เนี่ยมาก่อนพี่สาวเขาก็เล็กเล็กกว่านี้ตอนที่ผมบอกขาย พยานลง
อ๋อ เดือนเต็มเนี่ยนะคะ
ครับ
ปีที่ 5เนี่ย
ไอ สาวถังเงินน่ะนะถังเงินเล็กกว่า
เล็กกว่านี้ ที่ผมบอก1.7
อืม
ล้านอะนะ
ค่ะค่ะ
เขาไม่สู้เขาสู้1.5 ล้าน
อ๋อ
คิดกันแป๊บเดียวเองพี่
ค่ะค่ะ
ปล่อยประมาณตอนนี้27 เดือน
อืมพี่สาวของเดือนเต็มเนาะพี่สาวเดือนเต็มชื่อถังเงิน
ครับ ครับ
อ๋อพี่ฤทธิ์ขายตอนมันตัวเท่าๆนี้นะคะบอกขายไป
เขายานมอะเล็กกว่านี้เพราะยานมนี่มันไอ้นี่ยานมแล้วอะ
หย่านมนานแล้วค่ะอ๋อไอ้โน้นพอหย่านมก็พี่ฤทธิ์ก็บอกขายเลย1.7 ล้านอย่างนั้นเหรอคะ
ครับเขาไม่สู้
เขาไม่สู้ตอนนี้พี่ฤทธิ์ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้วครับ
ฝ่ายเรา
ไม่ปล่อยแล้วเหรอคะ
นี่เขา
ครับไม่ปล่อยแล้ว
มันสูงท่วมหัวเลยเนาะ
ต้องอยู่ ขอไว้ก่อนว่าเราแค่
ครับ
เมื่อคืนไปถ่ายรูปโอ้สูงมาก
ควายสาวเงี้ย เรา เดี๋ยวรอหน่อยนะให้ความรู้
ถังเงิน
นี่ก็สูงเนี่ยพี่
ก่อนที่อะไรเงี้ยเราก็
ดูอายุได้อะไม่ต้อง
อืม
ดูแลนี่ลูกน้องอยู่นี่อยู่สวนนี่
กลัวหรอก
สี่คน
พี่เขานี่เป็นไอ้พวกไม้ทองอะคำแก้วมรกตเนี่ย
แล้วรักษาได้อยู่ครับปีนี้ให้มาช่วยดูนี่ครับรับ
พี่ของ
ตอนนี้กี่ของแม่แล้วครับ
เดือนเต็มอ่ะ
อ๋อพี่สาวของเดือนเต็มใช่ไหมคะ
สี่แม่ตัว แม่
ครับ
อืมอืมเป็นพวกไซส์ใหญ่ทั้งนั้นใช่ไหมคะ
แต่มันก็ไม่โตไม่โตว่ามันมีโตมากนี้เราเลือกไม่ได้จริงเรา
ไม้ทองเนี่ยอยู่กับเสี่ยเบิร์ด
ค่ะ
เหมือนควายลูกค้าเรา
แล้วคำแก้วอยู่กับไปเสี่ยไพบูลย์
ควายที่เขา เคยใช้บริการ
ค่ะ
อยู่อุดรครับ
อยู่ที่มาเข้าไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับไปถึงไปครับแล้วแต่เขาปีนี้เข้าไปเรื่องครับ
อืม
เลยตวงมรกตอยู่กับครูปรีชา
ปีนี้ก่อน ต่อ ลูกค้าเก่าเรา
นั่นก็ดี
เพราะเราก็ไปเขา
อืมอืมอืม
ครับแล้วครับ
ค่ะ
ดีทั้งนั้นเลย
1,000 1,500ไปซื้อเขา 200,000
ดีทั้งนั้นเลย <laughs> ไปอยู่ด้วยกันคงจะตัวโตใหญ่นะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเนาะพี่ฤทธิ์
แต่ผมขายไปแล้วนะ 250,000 ครับ
ใช่ใช่
เนาะ
แต่ดีหน่อยเราเสียงโตดีหน่อยแล้วหน่อย
ค่ะค่ะขอบคุณพี่ฤทธิ์มากนะคะ
เราก็เลยซื้อตัว
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะถามจ่าเบิร์ตเกี่ยวกับรายละเอียดของ
นี้เรา
แจ็คพอตกับเด็กๆหน่อยได้ไหมคะเพราะจ่าเบิร์ตก็เป็นเซียนควายคนหนึ่งนะคะมือหนึ่งมือหนึ่งในจังหวัดอุทัยคนหนึ่งเลยแหละ
ใช่ ใช่ครับได้ครับชอบ ครับครับขอบคุณมากครับ
แจ็คพอตนี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
แจ็คพอตตัวนี้ผมชอบมากนะครับในตัวผมเองผมชอบมากผมก็เพื่อนผมไปตามซื้อท่านอบตอยู่อบตบอกท่านในการจะจองไว้นะครับตัวนี้สูงมากหลวมมาก ช่องเชิงเขาเปิดขายาวมากครับกระดูกดีมากควายตัวนี้น่าจะโตมากๆครับ โตมากโตมากจริง
มันมืดค่ะ จ่าเบิร์ตมาทางนี้ได้ไหมคะมันมืด
ได้ครับได้ครับ โตมากชอบมากจริงตัว ไปวันที่แล้วยิ่งไปจับด้วยตัวเองนี่ไปเห็นรูปโหมาเทียบตัวเทียบตัวดูมันแค่หัวไหล่แล้วควาย
ไอ
พวกนี้จะไปแบบนี้นะครับ
อืม
ตอนแรกๆอาจจะยังสู้พวกควายประกวดควายสายยังไม่ได้แต่พอได้อายุ3 ปีขึ้นไป3 ปีครึ่งเข้าปี4พวกนี้จะเริ่มมาแล้วจะเริ่มเหนือจะเริ่มหนีเขาจะเริ่มทิ้งเขาตัวนี้ยังไงก็ใหญ่ผมเห็นได้โชคมา
ค่ะ
พ่อมันเนี่ย ตอนรุ่นเดียวกันเนี่ยปตบอกขายให้เราอยู่ตอนนั้นเขามันเสียข้างนะครับมันไม่ถึงนี่ครับไอ้ตัวนี้หลวมกว่าสูงกว่าเขาเปิดดีกว่าครับเขาใหญ่กว่าครับเขาใหญ่กว่าขนาดพ่อมันก็ว่าใหญ่มากแล้วตอนนี้ <laughs> เท่าเสาเลยนะเขาพ่อนะ
อืม
ตัวนี้เขาใหญ่กว่าแน่นอนครับ ตอนนั้นเขาพ่อ
ทรงเขาเป็นไงครับ
ตัวนี้หลวมกว่าเขาเปิดสวยมากครับตัวนี้เขาเปิดสวยมากหน้าผากกว้างก็สงบ่งบอกมันจะเป็นควายใหญ่นะครับ
เออ ค่ะ
คุณนายครับ ควายดี
ไออะไรนะเมื่อกี้ที่จ่าเบิร์ดพูดถึงโหนกเขาโหนกคออะไรมันยังไงนะคะ
ควายดีก็ว่าดีตาม คอควายนี่คอขึ้นช้าๆควายมีตระกูลเราต้องดูด้วยควายที่มีสายพันธุ์ลึกๆแบบนี้ยิ่งคอขึ้นช้าๆเนี่ย
สันคอ
ยิ่งบางๆก็หลวมๆก็ท้ายโด่งๆไว้เนี่ยพวกนี้จะโตมากครับยิ่งคอขึ้นช้าปี3แล้วยังไม่ขึ้นไปเข้าปีที่4แล้วถึงเริ่มขึ้นคอแรกปีที่5คอที่2พวกนี้จะเริ่มไปโตไปปี5ปี6ปี7ปีด้วยครับ
อ
7ปีถึง 8ปีแต่ความนี้ต้องโตประมาณ8ปี7-8ปีนะครับความมันใหญ่จริงตัวนี้ดูแล้วนะอนาคตไปเลี้ยงดีอยู่ดีนะ
ืม ค่ะ
ก็เราต้องบอกว่าพันธุกรรมดีแล้วก็น้ำเลี้ยงก็ต้องสำคัญนะครับน้ำเลี้ยงผมให้40-60เลยพันธุกรรม60น้ำเลี้ยงนี่40เลยนะครับสมัยนี้น้ำเลี้ยงนี่ยิ่งเยอะกว่า40อีกบ้านที่เลี้ยงควายประกวดกันกินกล้วยหวานเป็นพันๆบาทนะ
อ่า
ตัวนึงเขาเลี้ยงกันขนาดนั้นนะครับ
ครับ
เขาเลี้ยงกันขนาดนั้น
อันนี้ในส่วนตัวของคอกที่ของจ่าเบิร์ดนี่ให้อะไรเป็นกินเป็นหลักๆอะคะ
หญ้าครับหญ้าก็มีเสริมอาหารบ้างนะครับเสริมอาหารตอนเย็นมื้อเย็นมื้อเดียวเสริมอาหารมื้อเย็นมื้อเดียวแล้วถ้า
อืม
เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีควายประกวดแล้วครับขายหมดแล้วเนาะมีกี่ตัวกี่ตัวตัวไหนดีเขาก็เลือกไปเอาไปหมดตอนนี้ก็มีอยู่ตัวนึงก็เริ่มซื้อกล้วยมาให้กินบ้างครับวันนึงประมาณ10หวี
อืม กล้วยให้มันกินตอนไหนคะกล้วย
กินทั้งวันนะครับมาถึงตอนไหนก็เราก็จับป้อนเขาวันทีละหวี2หวีเจอตอนไหนก็ป้อนกัน
อ๋อตัวหนึ่งเป็นหวีเลยเหรอคะ
ให้กิน เป็นประมาณ10หวีนะครับวันนึงครับเป็น10หวีขึ้นไป แล้วแต่อายุเด็กอยู่กับ10หวีพอโตขึ้นมาก็สัก20หวีโตมาอีกหน่อยก็
อืม พวกนี้มันช่วยอะไรคะกล้วย
น่าจะช่วยให้อ้วนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนั้นดีขึ้นกินยากกินอะไรดีครับควายสมบูรณ์ก็กินดีอ้วนดีอะไรดี
อืม ค่ะ
ควายเราซื้อชอบซื้อควายผอมควายโค้งควายสายพันธุ์ลึกๆควายตระกูลดีๆผมชอบซื้อแบบนั้นผมไม่ชอบซื้อควายอ้วนนั้นอั้นนั้นตันหน้าหลังเสมอกันขาสั้นๆเนี่ยผมไม่เอาผมชอบควายขายาวๆมากกว่า
ค่ะ แล้ว อืมค่ะ
ขาหน้าขาหลังดูไงครับ
ขาหน้าจะสั้นมันเป็นไรแต่อย่างน้อยขอให้ขาหลังยาวไว้ยิ่งขาหน้าสั้นยิ่งขาหลังยาวๆมากๆเนี่ย <laughs> พวกนี้ผมเห็นมันใหญ่จริงโตจริงครับ
อืม
อันนี้ลูกสาวอันนี้สาว
จะ <laughs> สาวจะหนีออกนอกคอก
อันนี้มานี่
<laughs>
อันนี้ลูกแม่แอลูกแม่แอของท่านอบต.ลูกแม่แอ
เดือน เดือนเต็ม
ไปอยู่สุรินทร์ที่สุรินทร์
แล้วดู ข้อขาบน
ใช่ครับข้อขาเนี่ยครับข้อขาล่างขาบนเนี่ยมันยาวหมดเลยครับควายเนี่ยไม่มีโค้งให้เห็นและช่องเชิงเปิดเท้าใหญ่ๆแบบนี้ขายาวเนี่ยท้ายโด่งๆแบบนี้ชอบมากครับ เดินลากขาเนี่ยเดินลากขาเนี่ยสังเกตดูควายเล็กๆเนี่ยมันเดินไม่ลากขาครับควายใหญ่ๆเดินลากขาเลย เหมือนมันหนักแข้งหนักขาหนักกระดูกต่างๆนานาของมันควายเขาใหญ่หัวใหญ่หูใหญ่แข้งขาใหญ่ขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่โตขึ้นไปแล้วมันจะไม่ใหญ่ตามตัวมัน
ครับ
ครับมันต้องผลิตมาเพื่อจะรองน้ำหนักภายภาคหน้าผมว่าคิดอย่างนั้นตามที่ เราดูควายมาสูงมาก
ครับคออย่าเพิ่งตัน
คอที่ขึ้นช้าๆยิ่งดีเลยครับควายพวกนี้ มันหมายถึงว่าการเลี้ยงธรรมชาตินะถ้าเราไปอัดมันอะไรมันก็อาจจะขึ้นไวแต่ถ้าเป็นตระกูลมันธรรมชาติมันเนี่ยคอมันกว้างนิดอย่างนี้แต่คอในการขึ้นคอขึ้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งให้ขึ้นไวมากหมายถึงว่าถ้าขึ้นช้าก็ยิ่งโตใหญ่ดูอย่างเช่นควายใหญ่ของกำนันอยู่นะครับ5 ปีคอยังจะไม่ขึ้นดีเลย
ครับ
แล้วในส่วนของเดือนเต็มอะคะเป็นยังไงบ้างคะ
เดือนเต็มก็เป็นควายที่หลวมมากแล้วก็แม่ใหญ่พ่อใหญ่ก็คิดว่า แล้วเป็นควายเหลืองหลวมขนาดนั้นก็คิดว่าดีนะครับหลวมมันหลวมดีครับควายหลวมดีก็หัวเหือก็ใหญ่ดี
เดือนเต็ม ค่ะ
อันนั้นก็ดี
แต่นี่มีคนชื่อแล้วเดือนเต็มเดี๋ยวไปอยู่สุรินทร์จะเปลี่ยนเป็นน้องชาลอตแล้วนะคะ
ได้ได้ครับได้แต่จะจำไว้ครับ
<laughs> เดี๋ยวจ่าเบิร์ตจำไม่ได้
ตอนเป็นเด็กก็อย่างนี้หมดเลยครับควายตระกูลของควายลึกๆของท่านวัดตอลุงกำนันอะไรพวกนี้เขาจะสไตล์แบบนี้ตอนเป็นเด็กๆก็หลวมๆโค้งๆแบบนี้
อ่า ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวมันเข้ามาเองครับพอขึ้น3 ขวบอะไรไปแล้วก็จะเริ่มมาได้
สามตัวนะคะ
มันสูงนำไปเนี่ย
เขาใหญ่แน่นอนเขาสไตล์ไหนนะสไตล์ที่ไปเปรียบเทียบ
โอ้ใหญ่มาก เขา ก็สไตล์เดียวก็พวกเนี่ยตอนนี้นะครับวัยรุ่นนิยมตรงนี้ชั่วโมงนี้นะครับควายก็สไตล์เก่าแบบนี้หมดเลย
อืม
เขาใหญ่ๆกว้างๆเลยเนี่ยครับขึ้นดี
ค่ะ ค่ะขอบคุณจ่าเบิร์ตมากนะคะอย่างน้อยก็ได้ความรู้ที่ดีเลยละค่ะเพราะว่าเราในฐานะมือใหม่นะคะยังไม่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงควายมาเลย
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ มันก็บวกกันผักอะไรไปแล้วก็เสริม
สโนไวท์สโนไวท์คนสวย
อย่างนี้แล้วก็เป็นควายที่ไปตระกูล เสริมความสูงใหญ่พัฒนาควายแม่พันธุ์มันที่ว่ากลางๆระดับ140ก็อาจจะเป็น150
หนูคิดถึงแม่เหรอ งอนไม่มองหน้าเลยสโนไวท์
ก็มาเป็นแบบประมาณนั้นนะครับ